สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกอล์ฟไรเดอร์อีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมมีของดีของเทพของที่น่าสนใจมารีวิวกันอีกเช่นเคย วันนี้สิ่งที่ผมจะรีวิวคือสิ่งที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกอล์ฟไรเดอร์อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีของดีจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมอีกเช่นเคย และด้านหลังผมนี่ก็คือ Mercedes-Benz C43 Coupe AMG นะครับผม เป็นรถสีขาวท่อดังเครื่อง AMG 6 สูบมากับโรงงานเลยครับ ไม่ได้ modify แต่อย่างใดนะครับ ชุดแต่ง AMG นี่ไม่ใช่cosmetic นะครับท่านผู้ชม ทั้งเครื่องและทั้งชุดแต่งเป็น AMG หมดนะครับผม สีขาวเดิมไม่มีการชนนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC Bi-Turbo เทอร์โบคู่ด้วย เป็นไงล่ะ สวยไหมนี่กระจังหน้าทำมาใหม่นะครับ เป็น GT Radiator Grille นะครับผม ทีนี้ครับเรามาดูเครื่องยนต์เป็นไง เครื่องยนต์แน่น ๆ รถยุโรป AMG Benz โอ้โห บอกเลย ปกติตัว Benz ธรรมดานี่เขาก็เก็บเครื่องค่อนข้างเนี้ยบอยู่แล้ว นี่ อันนี้ฝาแดงนะครับ AMG บ่งบอกว่ารถคันนี้แรงนะครับ แรงกว่าเบนซ์ตัวทั่วๆไปนั่นเอง เพราะว่ามีถึง 6 สูบเลย เป็นเครื่อง V6 นะครับ Bi-Turbo เทอร์โบคู่ เผาไม่ต้องห่วงเรื่องอัตราการเร่ง เดี๋ยวจะไปขับให้ดูว่าเร่งสั้นๆเป็นยังไง แต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะ ใครที่เป็นพวกเท้าหนักชอบเหยียบนะครับ คันนี้โดนใจแน่นอน ยืนตากแดดกันมานานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเดี๋ยวว่ามันสวยแค่ไหนตามมานะครับ พอเข้ามาข้างในนี่ขั้นตอนแรกเลยสตาร์ทก่อนจะได้ยินเสียงถึง เสียงความเป็น AMG ดูโอ้ยรอแป๊บนึงขอเปิดแอร์ก่อนสุดยอดเลยอากาศแน่นได้ยินไหมท่านผู้ชมโอ้ยรถโคตรแรงอ่ะ ดูรอบดูรอบดูรอบดิ โอ้ยนี่ขนาดขอโทษนะฮะ แตะเพียงแค่ 5% จากน้ำหนักคันเร่งนะครับ มันขึ้นขนาดนี้แล้วท่านผู้ชมลองคิดดูสิว่าถ้าไปขับเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวขอเปิดแอร์นิดนึงนะครับโอ้ร้อนมากเลยอากาศ ภายในนี่ฮะตกแต่งด้วยลายคาร์บอน Kevlar นะครับ สวยเหมาะกับเป็นรถสปอร์ตอย่างมาก พร้อมกับเครื่องเสียง Burmester เครื่องเสียง high-end โคตรดีเสียงบอกเลยว่า เพราะกังวาน layer เสียงนี่ดีมากๆนะครับ พร้อมพวงมาลัย AMG นี่มี paddle shift ด้วยใครไม่ชอบขับออโต้นี่สับได้เลยนะฮะ โยกบวกลบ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 นะฮะพวงมาลัยก็เป็น AMG ท้ายตัดปกติเดี๋ยวลืมนี่ มี belt feeder ด้วย แล้วก็นี่ท่านผู้ชมดู belt สีแดง สปอร์ตพอไหม ถ้ายังไม่พอนี่ดูเบาะเป็น bucket seat Dinamica เดินด้ายแดงอีก โอ้โหพร้อมรูระบายอากาศเวลาขึ้นรถมาร้อนๆ สมมุติว่าหลังคามันเป็นหลังคาแก้ว panoramic ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันร้อนนี่เขามีรูระบายความร้อนด้วยรับรองนั่งแล้วไม่ร้อนตูดแน่นอนจอดตากแดดนะครับ ซิ่งซิ่งมากซิ่งซิ่งสุดๆซิ่ง ซิ่งโคตร นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปแซด เดี๋ยวพาไปแซด นี่ ดูครับ มันซิ่งมาก โอ้โหมันแรงมากเลยท่านผู้ชม โอ้โหเสียงแบบ บอดโคตรๆนี่มีกล้อง360ด้วย นี่กล้องชัดอยู่นะ เป็นไงครับ สำหรับรถราคา4 ล้านกว่าบาท ตอนนี้มือสองเหลือเพียงแค่ 2,190,000 บาท เดี๋ยวให้ดูไมค์เดี๋ยวจะหาว่าจกตานี่ไมค์19,000รถสภาพเนียบๆสวยๆ บอกครับว่ามันขับดีมากเลยเนี่ย ดูท่านผู้ชม เจ๋งมากเลยอะ เห็นไหม สมรรถนะดีสุดๆ แล้วเป็นยังไงครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงล่างครับค่อนข้างแน่น เพราะว่าเป็นรถ AMG นั่นเอง ไม่ใช่เป็นตัว cosmetic แบบแต่งชุดแต่ง AMG นะ เป็นเครื่อง AMG แล้วก็เป็นชุดแต่ง AMG เลยนะครับผม นี่พวงมาลัย3ก้านท้ายตัด พวงมาลัยเบามาก ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ firm ขับดีและที่สำคัญ ต้องยอมนะฮะ เป็นรถที่เครื่องแรงมาก ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่านะ แต่ผมบอกเลยว่าที่ผมขับอยู่ตอนนี้เสียงแบบมันกระหึ่มมาก เครื่อง AMG 6 สูบ เหยียบปื๊ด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  และนี่ก็คือการรีวิวแบบสั้นๆนะครับผม อาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะเพราะว่าไม่ได้ขับออกนอกถนนครับเพราะว่ารถเพิ่งไมล์ 19,000 ยังไม่อยากให้ไมล์ขึ้นเยอะนะฮะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสวยแรงเท่ไหมสำหรับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 19,000 กิโลราคาเพียงแค่ 2,190,000 บาทเท่านั้นราคาไม่แพงนะครับถ้าซื้อมือสองตอนนี้ หายจากป้ายแดงมาเยอะพอสมควรเลยครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือถ้า add ไลน์ไม่ทันใจโทรมาเลยครับ 090-915-4624 สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับหิวน้ำไปแล้วบ๊ายบาย